สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทาง ของลาวพัฒนา แนวทางจะเป็นของเลขมีที่มาปังสุดๆพ่อแม่พี่น้องกลับมาผงาดอีกแล้วนะ ผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามอง ดีใจด้วยกับคนที่ได้เนาะค่ะ แต่ถ้าใครยังไม่ได้ยังไม่ปังรอติดตามชมไปพร้อมๆกันพ่อแม่พี่น้อง ลาวพัฒนาเมื่อคืนแตกกันไปหลายคนเนาะแตกกันสุดๆ ของเลขมีที่มาเข้าไปสองงวดติดๆ ผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามอง แล้วเรามาตามของเลขมีที่มาว่าวันศุกร์คือพรุ่งนี้นะคะ วันนี้วันที่ยี่สิบสามลงให้ก่อนหนึ่งวันจังใดก็กราบขอบบุญขอบคุณ เลขมีที่มาเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข้ามีหลุด แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามชมเฮ้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางกันเลยค่ะ
ค่ะนี่ก็จะเป็นของเลขมีที่มา เป็นจั่งใดพ่อแม่พี่น้องหมานบ่น้อหมานบ่เพราะว่าของเลขมีที่มาเข้าสองงวดติดติดนะคะ แต่บ่ได้เข้าตัวเน้นตัวเจาะเนาะแต่ถือว่าปังสุดๆสองโอ้ยพ่อมาดามเว้าปุ๊บไก่ก็มาปั๊บแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเข้าไปสองงวดติดๆเนาะดีใจกับคนที่ได้เนาะคนที่ยังไม่ได้เฮามาตามต่อเด้อเพราะว่าของเลขมีที่มาคือมาดามเว้าล่ะเพราะว่ามาดามบอกว่า ถ้าได้เดินแล้วเขาของเขาจะเดินติดๆเด้อว่าซั่นมาอีหลีพ่อแม่พี่น้องมาอีหลีกราบขอบบุญขอบคุณเลขมีที่มาเด้อค่ะ ที่เฮ็ดให้ เอฟ ซี บ่ผิดหวังเนาะสำหรับคนรักเดียวใจเดียวที่เหนียวแน่นบ่ผิดหวังพ่อแม่พี่น้องมี เอฟ ซี เข้ามาคอมเมนต์ของเพิ่นก็แม่นเนาะครับพะนะอุ๊ยกราบขอบบุญขอบคุณเด้อที่มาเข้ามาชมเชยเนาะแค่ได้ยินส่ำนี้ก็หัวใจก็ชุ่มกระชวยเด้อพ่อแม่พี่น้องว่าบ่เข้ามาคอมเมนต์ว่าอุ๊ยของเพิ่นละเข้าอีหลีว่าซั่นเข้าดีเนาะว่าซั่นเพิ่นว่าอุ๊ยกราบขอบบุญขอบคุณเอ้าผู้ใดได้ดีใจนำสองงวดติดค่ะสองงวดติดติดหลักร้อยบ่มาเด้อนี่พ่อแม่พี่น้องเนาะหลักร้อยไม่มา มาหลักหน่วยหลักสิบงวดก่อนมาหลักร้อยเนาะค่ะเนาะงวดก่อนมาหลักร้อยถือว่าเข้าไปเต็มๆดีใจกับคนที่ได้เนาะแล้วก็ดีใจกับเลขมีที่มานำเด้อดีใจนำเพิ่นคือสิหมานอยู่ดอกเนาะมาดามติ เอฟ ซี เข้ามาคอมเมนต์ว่าของเลขมีที่มากับของมาดามตรงกันที่อ่าหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งอะติห้าหนึ่งหนึ่งห้าว่าซั่นมาดามก็ทื่นเนาะซะเพราะอย่างใหญ่พ่อแม่พี่น้อง <laughs> ลุยปุดมาออกหกหนึ่งเสยเนาะป๊าดสิ ไปเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดแล้วก็ไปห้าหนึ่งหนึ่งห้าเนาะ เอฟ ซี เขามาคอมเมนต์มาดามก็จัดหนักเลยคือกันแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยลุยปุดมาออกหกหนึ่งเนาะ อย่างวันนี้ไปทางอุบลนะ ทางอุบลจับตามองนำเด้อของเลขมีที่มาช่วงนี้ไปทางอุบลนำอยู่เด้ แล้วก็เข้าไปสามสามเนาะของเพิ่นเข้าเบิ้ลดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ของเลขมีที่มาจับตามองเนาะ อย่างงวดนี้ก็ตัววิ่งตัวรูดเข้าทั้งบนและล่างเนาะ ปีนี้จับคู่เข้าไปแล้วสามงวดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ งวดแรกนะ งวดแรกของปีเข้าไปแต่ตัวรูดหกนะคะ จับคู่ให้หกสามออกหกสองเนาะ จับคู่ให้หกสามออกหกสอง งวดนี้มาหลุดบัดนี้ งวดนี้ก็มาหลุดหลุดสองงวดเนาะแม่กระทั่งตัวรูดนะพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็มาเข้าทั้งบนและล่างเนาะตัวรูด ให้เบิ่งประวัติเพิ่นจักหน่อยเนาะ แล้วก็มาเข้าสามสาม เข้าตัวเบิ้ลเนาะค่ะเนาะ เข้าไปตัวเบิ้ลสามสามแล้วก็หลุดค่ะ แต่ไปเข้าทางอุบลสองเจ็ดเจ็ดสองเนาะ แล้วงวดนี้ก็หลุดให้แปด ให้แปดหกเนาะ โอ้อันแปดตัววิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องลืมขอโทษขอไปแปดตัววิ่งกับศูนย์หลุดค่ะ รัฐบาลลาวออกเก้าสี่สี่ล่างออกสองเก้าเนาะ งวดนี้หลุด แล้วก็มาเข้าศูนย์ศูนย์เริ่มแล้วพ่อแม่พี่น้องเริ่มแล้วคันได้เริ่มแล้วบ่บ่หยุดเด้อนี่เด้อ งวดนี้เข้าไปทางอุบลเด้อนี่ ของอุบลเพิ่นก็เข้าไปเด้อนี่นี่สองแปดแปดสองทางอุบลเพิ่นให้แค่สามหางตัวเน้นเข้าไปที่ศูนย์ศูนย์เนาะ เข้าไปที่ศูนย์ศูนย์ แล้วก็งวดนี้มาเข้าหนึ่งหกหกหนึ่งมาดามกันเน้นนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เขามาคอมเมนต์มาดามเขาไปอ่านคอมเมนต์ว่าของมาดามสวยนะวันนี้ตรงกับเลขมีที่มาว่าซั่นหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าเพิ่นว่ามาดามก็จัดเลยล่ะหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าลุยปุดมาออกหนึ่งหกพ่อแม่พี่น้องอ้าวงวดนี้เอาไหมผู้ใดสิตามเลขมีที่มาให้เบิ่งได้เด้อค่ะบ่เป็นการเสียเวลา เพราะว่าเมื่อวานรีพีทไปแล้วเนาะเมื่อวานรีพีทไปแล้วของใครเข้านะเอาเฮามาเบิ่งของเพิ่นเลขมีที่มาก่อนแล้วเฮาจังค่อยไปเบิ่งว่าของไผเข้าแน่เนาะเพราะว่าเอาหรือสิเอาอันหรือสิเบิ่งซะก่อนล่ะพ่อแม่พี่น้องหรือสิเบิ่งผู้เพิ่นเข้าซะก่อนบ่ของซ้อแชดใช้ลงให้แล้วเนาะเอาเบิ่งของเลขมีที่มาก่อนล่ะเห็นใจผู้ที่บ่ได้เนาะผู้ที่ได้ก็อยากเบิ่งอีกเอาไว้ฝันเด้อพ่อแม่พี่น้องพรุ่งนี้ถึงจะออกนะลาวพัฒนาแคปหน้าจอแคปหน้าจอผู้แคปบ่เป็นยับมาบัดนี้มาดามสิฟ้าวอ่านให้บ่ฟ้าวแฮงดอกย้านมันหลุด <laughs> ยับมายับมาพ่อแม่พี่น้อง ดีใจกับคนที่ได้คอมเมนต์เข้ามาในเด้อคอมเมนต์เข้ามาวันนี้เลขมีที่มาให้มา วิ่งบนล่าง รูดแปดกับศูนย์ สองตัวหกหาง แปดสี่แปดห้าแปดหกศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หก เบิ้ลก็จะเป็นแปดแปดศูนย์ศูนย์สามตัวสี่หาง แปดศูนย์สี่แปดศูนย์ห้าแปดศูนย์หกแปดแปดศูนย์นะคะ สองตัวเน้นสามหางแข็งแข็ง แปดสี่ แปดห้า แล้วก็ศูนย์สี่จัดไปพ่อแม่พี่น้องแปดศูนย์สี่ สามตัวเน้นสองหางแปดศูนย์สี่เพราะว่าเพิ่นเน้นให้ศูนย์สี่แล้วก็สี่แปดเนาะ แปดสี่แล้วก็ อีกหางหนึ่งก็เป็นแปดศูนย์ห้าอ้าวชอบตัวใดพ่อแม่พี่น้องจัดไป ชอบน้ำเพิ่นบ่มีคู่ใดมักบ่ค่ะ มักคู่ใดบ่ อ่ะเฮามาเบิ่งของเซียนเซียนกันก่อนบาดนี้ก่อนสิไป สำหรับผู้แคปหน้าจอแล้วมาตามของช่อเศษชัยดูบัดนี้ มาเบิ่งของช่อเศษชัยเจ็ดเซียนดัง ของช่อเชษชัย เข้าไปเต็มเต็มพ่อแม่พี่น้อง ไล่ตาบ่อ่ะมาดามยานไล่ตา ให้เบิ่งแบบนี้เนาะ ของชอแช่ชัยแตกบนล่างสามตัวโต๊ดสองตัวบนสองตัวล่างเข้าตัวเน้นตัวเจาะลงคลิปให้แล้ว เข้าไปติดตามชมอุ้ยเสียงคือดังแถมมาดามติเอาต้องคือกันอันคือฉายหนังแม่พ่อแม่พี่น้อง หนังตัวอย่างหนังเรื่องใดที่ดังที่สุดเพิ่นสิเว้าเสียงนี่ล่ะ <laughs> แม่นบ่ พ่อแม่พี่น้องว่าบ่คันผู้ใดเกิดพร้อมมาดามก็สิเห็นแน่หนังกลางแปลนหรือหนังขายยาหรือหนังล้อมผ้าเนาะ เพิ่นสิประกาศช่วงนี้ล่ะต่อไปจะเป็นของพู้นแล้วชอเชษชัยที่เข้าไปสามตัวโต๊ดสองตัวบนสองตัวล่าง มีไผใดไผตามบ่เรามาติดตามชมต่อพูดแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้าโฆษณาให้เพิ่นในเด้อโดนๆเข้าเทื่อนึง เอฟ ซี ก็ว่าคอมเมนต์ว่า อันเดือนหนึ่งจังมาเทื่อนึงพะนะ เว้าเป็นตะเล็ดตนชอเชษชัยเด้อเนาะชอเชษชัยเอ้ย ฟังแล้วฟ้าวเอามาเด้อแตกสามตัวเด้องวดนี้ก็ได้เนาะเข้าตัวเน้นเด้สามตัวก็ได้พ่อแม่พี่น้อง เอาลงคลิปให้แล้วเนาะ แล้วก็ของเลขล็อกกิ๊กก็เข้าไปแต่ตัวรูดถือว่ายังไม่หลุดถือว่ายังไม่หลุดนะคะ เอาชอบของผู้ใดคอมเมนต์มาแล้วก็ของเซียนหนุ่มเข้าไปตัวรูดถือว่ายังไม่หลุด ถือว่ายังไม่หลุดของเซียนหนุ่ม แล้วก็ของเลขลับนางฟ้าเข้าไปแต่ตัวรูดถือว่ายังไม่หลุด อ่ะแล้วก็แปดเซียนดังบาทนี่ของลุงส่ง เข้าไปอีกแล้ว เว้นงวดเขางวดพ่อแม่พี่น้องมาอีกแล้วของลุงทรงแต่มาดามลงคลิปให้อยู่นะเมื่อวานเนาะเมื่อวานซืนเนาะ เออเมื่อวานนี่เมื่อวานนี่มาดามลงคลิปประชันกันกับหลวงพี่แขกเนาะของลุงส่งเข้าไปเต็มๆอีกแล้วหนึ่งหกหกหนึ่งแล้วก็ของบอพาโชคผู้ใดเป็นแฟนคลับบอพาโชค เข้าตัวเน้นตัวเจาะเข้าแบบบ่ต้องกลับให้มาแล้วเดี๋ยวลงให้เนาะค่ะเนาะให้มาแล้วของลุงทรงก็ให้มาแล้วพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สิลงให้จนหูตาเปียกพุ่นละมื้อนี้เนาะลงให้ เอฟ ซี ได้ติดตามชมเลยแล้วก็ของคนสารคามก็เข้าไปของคนสารคามให้มาแล้วคือกันบวยเลขออกปุ๊บให้ปั๊บโอ้ยถูกใจมาดามมากเลยขอบบุญขอบคุณคนสารคามเนาะของบอมผ้าโชคคือกันของลุงทรงคือกันพ่อแม่พี่น้องออกปุ๊บให้ปั๊บของเจ๊ตาพารวยเข้าไปแล้วให้มาแค่สี่หางหกหนึ่งตรงๆแต่ไม่ได้เข้าตัวเน้นตัวเจาะรอติดตามชมแล้วก็ของปู่ศูนย์เจ็ดเข้าอีกแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องผู้ใดเป็นแฟนคลับปู่ศูนย์เจ็ดเข้าอีกแล้วค่ะเข้าไปอีกแล้วรอติดตามชมรอติดตามชมแล้วก็ของปู่โคราชถือว่ายังไม่หลุดให้หกสามออกหกหนึ่งพ่อแม่พี่น้องของปู่โคราชแต่เน้นให้ที่หกรูดที่หกเข้าไปเต็มๆรอจับตามองแล้วก็ของอบโบถือว่ายังไม่หลุดสองตัวมาตัวถือว่าหรูแล้วเนาะอ่ะเดี๋ยวจะพยายามลงให้หมดสุคนพ่อแม่พี่น้องถ้าเป็นไปได้เนาะแล้วก็ของแมวน้อยนำโชคจับตามองแมวน้อยนำโชคเด้อพ่อแม่พี่น้องตัววิ่งตัวรูดเดินดีสุดๆตัววิ่งตัวรูดของเพิ่นเดินดีค่ะเดินดีของแมวน้อยนำโชคเนาะเอาจับตามองจับตามองเข้ามาแคปหน้าจอของเลขมีที่มาอีกครั้งหนึ่งบาทของมาดามอยากเบิ่งบ่พ่อแม่พี่น้อง <laughs> ขอโทษขออภัยเด้อผู้ใดตามมาดามเนาะหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดพะนะลุยปุดบัดหนึ่งโอ้ยขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องอะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขมีที่มาแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งพ่อแม่พี่น้องบ่แม่นหนีจากมาดามหมดแล้วบ่ล่ะถ่าแน่เด้อถ่าเนี่ยจะได้รู้ว่าคลิปต่อไปเป็นของไผเด้เนาะเอากราบขอบบุญขอบคุณเลขมีที่มานะคะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข้ามีหลุดแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี สู่ขู่สู่คนเด้อค่ะเด้อที่เขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะจะได้เห็นทุกคลิปแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณคอมเมนต์ดีๆให้กำลังใจกับเซียนเซียนเนาะค่ะเนาะกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆโอ้ยเซียนมีกำลังใจเพิ่นเข้าไปอ่านคอมเมนต์แล้วเพิ่นก็มีกำลังใจพ่อแม่พี่น้องอะบ่แม่นว่าแต่อันมาดามเด้มีกำลังใจเพิ่นก็เข้าเบิ่งคือกันเนาะว่าของเพิ่นเป็นจังใดคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อค่ะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ